ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็น
ครับวันนี้มาเรียนรู้กันเจ็ดขั้นตอนให้เข้าใจง่ายๆ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะมาคลุมผ้า ให้กับลูกค้าให้เรียบร้อย แล้วก็ มาด้านหน้าคลุมเพื่อให้เกียรติลูกค้า หลังจากนั้นในขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อคลุมผ้าเสร็จเราก็จะมาเช็คผมดูวิถีของผมว่าไปด้านไหน หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มขั้นตอนที่สองในการใช้ฟันรองเบอร์สองสร้างฐานกรอบทรงให้สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบทรงนะครับโซนนี้นะครับ หลังจากขั้นตอนที่สองเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นขั้นตอนที่สามใช้ฟันรองเบอร์หนึ่ง กับหวีใหญ่เพื่อที่จะเชื่อม งานตีนผมและเชื่อมรอยต่อ ระหว่างฐานทรง หลังจากนั้นเมื่อเสร็จขั้นตอนที่สามแล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่สี่ เพื่อที่เราจะใช้เทมเมอร์กับหวีเพื่อที่จะตีกรอบทรง ให้เห็นกรอบทรงให้ชัดเจนขึ้นก่อนที่จะทำงาน ก่อนที่จะเก็บรายละเอียดอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา ขอบใบหู มาร์คเพื่อจะเป็นกรอบทรงให้ชัดเจนก่อนที่จะเก็บรายละเอียดอีกรอบ เมื่อเสร็จขั้นตอนที่สี่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นงานกรรไกร กรรไกรตัดมีหน้าที่ที่จะตัดผมให้สั้นลงมาดูวิธีการการตัดเลยครับด้านบนเราก็จะยกเก้าสิบองศาเพื่อที่จะให้ผมสั้นลงทุกตำแหน่ง แล้วก็เดินมาด้านหน้าเป้าหมายหลักสำหรับนักเรียนใหม่ก็คือให้ฝึกจับและฝึกก็คือ การเข้างาน ในการเรียนรู้ให้เข้าใจก่อนก่อนที่จะปฏิบัติงานจริงนะครับในพื้นฐานเบื้องต้น แล้วด้านข้างเราก็จะมาเอียงสี่สิบห้า เป้าหมายหลักก็คือให้รู้จักวิธีเก็บกรรไกร การคุ้นเคยกับการพวกก็คือใช้นิ้วหนีบเส้นผมการวางหวีระหว่างนิ้วมือ ให้คล่อง ด้านซ้ายเสร็จก็มาด้านขวาเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนที่ห้าเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนที่หก ใช้กรรไกรฟันปลากรรไกรฟันปลา มีหน้าที่ ทำผมที่หนาให้บางลง และให้สวยงามให้กลมกลืนในเส้นผมที่หนา มาดูวิธีทำกันครับ การเชื่อมงานก็คือตรงขอบ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่เจ็ด ก่อนที่จะปล่อยให้ลูกค้าออกจากร้านนะฮะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ เช็ครายละเอียดความสวยงามของลูกค้าก่อนที่จะให้ลูกค้าออกจากร้านว่าตรงไหนสวยหรือยังไม่สวย สำหรับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอน ดูเรื่องรายละเอียดให้สวยงามนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆใหม่ ที่จะมาเรียนตัดผมหรือนำไปใช้ ตัดผมเองก็ได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาสาธิตทรงผมแต่ละทรงวิธีในการตัด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เวลาที่เธอเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ